หักอย่างนี้นะครับ เราจะเก็บแล้วครับ นะครับ เก็บอยู่ ตำบลหนองสมบูรณ์ครับอำเภอสระแก้วครับ นี่ครับเป็นช่อ นี่ครับ หักมาเลยครับ เก็บอยู่จันทร์นะครับ วันหนึ่งได้30-40ตะกร้าครับ ก็ได้เป็นพันแล้ว หักปุ๊บปุ๊บ มันยากครับ นี่ครับ เราก็หัก หักครับ ปุ๊บ ปุ๊บ หักปุ๊บ ปุ๊บ หักปุ๊บ ดกจัดนะครับ มีแต่ดกดกคุณ ดก